พร้อมพร้อมทุกคนวันนี้วันนี้รับบทอินฟลูเอนเซอร์
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างกับงานของนาง
ก็ได้เป็น Influencer of NARSLightReflecting แล้วครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นครอบครัว เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของ NARS แล้วก็ดีใจมากเลย แล้วก็วันนี้ได้ออกงานอย่างจริงจังครั้งแรกกับทาง NARS เลยครับแล้ววันนี้ก็แฟนๆ ก็มาหากันค่อนข้างเยอะเลย
วันนี้มันมีธีมของ
ดีใจ
Beauty Transform Collection ของนาง
ใช่ครับ ก็คือตอนนี้แป้งนางฟ้า แป้งนางฟ้าของ NARS นะครับ NARS Light Reflecting Setting Powder เขามีคอลเลกชันใหม่ก็คือนี่ตัวนี้เลย
อุ้ยสวย
อุ้ย
จะเป็นลายเป็นลายผีเสื้อปกติแพ็กเกจเขาจะออกสี
จัง ดำ
ดำๆใช่ครับ
ดำ
ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีคอลเลกชันวาเลนไทน์บ้าง แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นลายผีเสื้อครับเป็น
ว้าว
The Beauty Transform Collection ซึ่งเป็น Limited Edition ด้วยทำขายแค่ในเฉพาะเอเชียเท่านั้นก็คือหมดแล้วหมดเลยครับ
ขอดูส่วนข้างในหน่อยว่ามันมีความยังไงยังไงเออ
มันพิเศษยังไงล่ะมันพิเศษยังไงอ่ะหนู
ข้างนอกเป็นลายผีเสื้อ เปิดข้างในก็
จะมีผีเสื้อออกมา
วิ
ออกไม่ได้
ไม่มี
ไม่มีเออ
ไม่มี ตัวแป้งเขาก็จะเป็นทำเป็นพิมพ์ลายผีเสื้อเหมือนกันอยู่ข้างใน น่ารักมากเลยครับ หมดแล้วหมดเลย ถ้าไปซื้อตอนนี้คือ
ขาย ขายแค่ในเอเชียด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ แค่ในเอเชียด้วย
คุณลักษณ์พิเศษของแป้งนาของแป้งนางฟ้าอันนี้ที่นุนิวชอบจริงๆเป็นเพราะอะไร
คือปกติอะผมใช้ทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งนางฟ้าด้วย ตัวรองพื้นก็คือใช้ทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งดีแล้วก็ส่วนแป้งนางฟ้าอันนี้แบบคิดว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่ามีหลายคนติดใจถูกใจอยู่แล้วด้วย ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะช่วยแบบ ทำให้ผิวเราสวย glow ใช้ปิดใช้ปิดลุคของเราได้แล้ว ตลอดทั้งวันเลยเรียกว่าใช้ touch up ระหว่างวันก็ได้ด้วย เป็นตัวแบบ finish look ได้เลยครับทำให้ผิวของเราสวยเล่นแสงจะแสงไหนก็ไม่ต้องกลัวเลยครับ
อ่ะฝากหน่อยฝาก ฝากฝาก
ครับก็ฝากเอ่อนุนิวกับ NARS ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากน้องแป้งนางฟ้า แล้วก็รองพื้นนางฟ้าด้วยจาก NARS Light Reflecting นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง NARS อีกครั้งที่ได้เลือกผมให้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะครับ ได้เป็น Influencer of NARS Light Reflecting ครับ
ช่วงนี้ถือว่ามีอะไรดีๆเนาะพรีเซนเตอร์เข้าได้รับรางวัลถี่เลยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีสิทธิ์ลุ้นอีก
อ๋อ วันนี้ใช่ไหมครับ ใช่วันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปต่อแต่แต่เหมือนเขาประกาศไปแล้วว่าได้รับรางวัลใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องไปรับรางวัลต่อ
ถึง เห็นไหมเดือนนี้เหมือนคว้ามาเกือบ
กลายเป็นช่วงเดินสายของนุนิวรับรางวัลเดินสายรับรางวัลของนุนิวหรือเปล่าช่วงนี้
ไปไปทุกเวที
ช่วงนี้ก็เอ่อ เดิน <laughs> เดินสายรับรางวัล ก็ดีแล้วแหละครับ รู้สึกว่า ก็คืออย่างที่ผ่านมางาน Nine Entertain ก็ได้รับรางวัลจากท่านคณะกรรมการด้วย แล้วก็ได้รับรางวัลจากที่เอ่อแฟนๆ ได้ช่วยกันโหวตให้ด้วยครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวไป Kazz Awards ก็แฟนๆ ก็ช่วยกันโหวตให้อีก ใช่ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ในฐานะคนทำงานมันหายเหนื่อยไหม
ภารกิจมันเยอะเหลือเกิน
ในฐานะคนทำงานเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะเราอย่างคราวที่แล้วเราก็คือทุ่มเทกับงานเลยแบบเป็นแบบจนมันประสบความสำเร็จในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามว่าหายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าเวลเวลาแบบเรา ออกผลงานมาอย่างเงี้ยแต่ละผลงานก็แลกมากับความตั้งใจความพยายามของของผมเนาะแล้ว เวลาที่แฟนๆชอบหรือว่าช่วยกัน support สนับสนุนอย่างเงี้ยแล้วจนได้รางวัลด้วยก็คือช่วยเติมพลังช่วยทำให้ผมแบบ หายเหนื่อยจากความตั้งใจที่เราทุ่มลงไป
อ่ะข้ามฟ้าเคียงเธอ
ครับ
ที่ตอนนี้มาแรงมากกับซีรีส์
อ๋อตอนนี้ออนครับ
on แล้วเป็นไงบ้างนุนิวเรา fulfill ขนาดหลายคนชมมาก
ดีใจมากที่ทุกคนได้เห็นซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับตอนนี้ก็ on ไป สี่ อี พี แล้ว ช่วง อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ละ อี พี ก็จะมีเอ่อ คนดูเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ คนอยากมาทำความรู้จักอย่างช่วง อี พี สี่ ที่ผ่านมาเงี้ยครับก็ พี่ออฟก็บอกว่า stat หลังบ้านคือคนดูเยอะขึ้นเป็นเท่าตัวเลย ซึ่งเห็นแล้วแบบโอ๊ยดีใจจังที่มีคนมาดูข้ามฟ้าครับ ก็จะมีอีก หลาย อี พี เลยให้รอติดตาม แต่ว่าจะมีบางคนที่แบบอาจจะอยากรอให้จบก่อน แล้วก็ค่อยดูทีเดียว อันนั้นก็ไม่ผิดครับ แต่ว่า อยากจะให้ทุกคนมาดูพร้อมกัน จะได้แบบ ปั่นเวลาปั่นเทรน X ด้วยกันอย่างเงี้ยมาสนุกมากเลยครับ
หลายคนชม
คอยวีดไปพร้อมกัน
หลายคนชมเรื่องความอลังการเวอร์วังมากทุ่มมากสำหรับ option
ทุ่มทุ่มสุดๆเลยครับ ทุ่มแบบทุ่มในทุกไว้ บี ที เอส ข้ามฟ้า <laughs> วิ่งผ่านไป
คนพี่เทสไม่ผ่านพอดี
ตรงนู้น ใช่ ก็เรียกว่าทุ่มมากๆ ทุ่มกับทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น production ภาพเพลง แล้วก็ทุกอย่างของข้ามฟ้าชุด โอ้โห คือแบบ เรียกว่ายังหาจุดที่ ไม่ทุ่มไม่เจอเลย
เออใช่เพราะว่า
อืม
อี พี ล่าสุดงานเต้นรำ
อืม
แล้วก็รวมคนพูดใช่ไหม
เออ
ใช่คือเยอะ
อลังการมาก
อี พี สี่ นี่มีอะไรหลายอย่างให้เซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยครับ เปิดมาก็คือเล่นเปียโนร้องเพลง ต่อด้วยเอ่อ พูดหลายภาษา แล้วก็เป็นงานเต้นรำที่สวยมาก ๆ แล้วก็มีแบบ location ที่แบบเข้าขึ้นเข้าถ้ำที่แบบโอ๊ยไม่รู้ไปหา location มาได้จากไหนครับ คือสวยมาก
แล้วก็รวมนักแสดงรุ่นใหญ่ระดับ top ของประเทศไปรวมไว้ในซีรีส์เรื่องเดียวกันหมดเลย
เป็นครั้งแรกของผมที่ได้เอ่อร่วมแสดงกับเอ่อนักแสดง รุ่นใหญ่เยอะขนาดนี้หลายท่านขนาดนี้ครับ
อืมเป็นไงบ้างนุนิวมันมันยากขนาดไหนไปหลายคนชมการแสดงของนุนิวเหมือนกันว่ามันเล
อืม
up level ขึ้นมาเยอะมากเหมือนกันกับแบบซีรีส์เรื่องนี้
ก็สำหรับผมก็ห่างจากห่างหายจากการแสดงไประยะเวลาหนึ่งเนาะระระหว่างนั้นก็คือ พยายามทำความเข้าใจการแสดงมากขึ้น แล้วก็เอ่อมีการเวิร์กช็อปเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ซึ่งรู้สึกว่าครั้งเนี้ยผลงานที่ออกมาเราผมพอใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยครับ ใช่รู้สึกว่า เราทำได้ ถ้าสำหรับตัวเองนะ เราทำได้ เราทำได้เราแบบ พอใจแล้ว
อืม
เต็มที่มากๆแล้วด้วยครับ ก็ดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็เข้ามาแวะเข้ามาชื่นชมความอลังการของซีรีส์ครับ
ล่าสุดเปลี่ยนลุค เปลี่ยนลุคเห็นแวบๆแต่ว่าวันนี้ซ่อนไว้
ใช่ <laughs> วันนี้แอบไว้ก่อนครับเพราะว่าเราเป็นครอบครัวของ
เออ
NARS แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เอ่อรูปที่ปล่อยออกไปก็คือจะเป็นทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นผมสีน้ำตาลเข้ม
ใช่
เออ
ใช่ครับวันนี้ก็อยากจะมาให้ตรงกับ ให้
คอนเซ็ปต์งาน
คอนเซปต์ของของ NARS นะครับ ก็เลยยังแอบน้องเอ่อสีบลอนด์
ไว้ก่อน
ไว้ก่อนครับ แอบไว้ก่อน
กับลุคนั้นชอบขนาดไหนครับถึงตั้งใจเปลี่ยนหรืออยากเห็นความแปลกใหม่ ให้กับตัวเอง
เปลี่ยนลุคคือ นี่เป็นการทำสีผมครั้งที่สอง
อ่า
เปลี่ยนสีเป็นสีที่สองในชีวิตนะครับ ก็สีแรกก็คือจะเป็นสีที่ถ่ายข้ามฟ้า แต่สีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสีบลอนด์ก็โอ๊ย อยากทำสีนี้มานานแล้ว เพราะว่าแบบปกติก็จะเห็นเอ่อไอดอลเกาหลีเขาก็ทำกันเนาะเราก็อยากจะเป็น <laughs> ไอดอลเกาหลีมี feel เป็นไอดอลเกาหลีบ้างเปลี่ยนแล้วก็รู้สึกชอบนะครับ
เออ
และยิ่งตอนนี้แบบผม ผมก็ ไว้ทรงแบบ ยาวด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็ซ่อนไว้อยู่ครับ
จริงๆล่าสุดเขามีโพลนะบอกว่าอยากจะเห็นวงการ T-Pop รวม
กลัวกัน
นุนิวโชกุนเลโก้มีแต่
รวมมา
อ๋อ
สะโพกของ T-Pop ทั้ง
อาโป
เออ
นั้นเลย
กี้
เพราะก็ชีอะไรอย่างเงี้ย
มารวมไว้บนเวทีเดียวกันมันจะเป็นไปได้ไหม
อยากเห็นอยากเห็นซีนนี้
ผมว่าสักวันหนึ่งอ่ะต้องมีอยู่แล้ว คือผมมาอยากอยากไปร้องเพลงไปเต้นกับ เอ่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆใน T-Pop มากๆ แล้วยิ่งถ้าเป็นแก๊งเสาหลักสะโพกนะ โอ๊ย อยากจะลองจอยดูมันน่าจะสนุก
<laughs> จริงๆ
มันน่าจะแบบ
เออ
สุดๆไปเลยครับแต่
เคยคิดภาพไหมว่าถ้าเหล่าสะโพกมารวมตัวกันมันจะเป็นยังไง
คิดอยู่ครับ
เราเราสู้เขาได้เราสู้เขาได้ใช่ไหม
<laughs> ก็คือคิด เอออาจจะไม่พริ้วเท่าแต่ว่าเราก็จะ <laughs> ก็จะทำให้เต็มที่
เออ
<laughs> แต่แบบมันน่าสนุกมากเลยครับ อย่างงานเอ่อโอลิมป๊อปที่ผ่านมาก็ไปดูย้อนแล้วรู้สึกโอ้ยอยากไปด้วยจัง แต่ว่าเราติดงานพอดีใช่ครับติดคิวงานก็เลยอดไม่ได้ไปเลย
แต่ปีนี้ยังมีอีกหลายโปรเจกต์รออยู่ถูกปะ
ใช่ครับปีนี้มีเอ่อก็นอกจากข้ามฟ้าที่จะ on ไป ยัน อี พี สิบสี่ นะครับตอนนี้ on ไป สี่ อี พี แล้วก็ มีเพลงก็พวกเอ่อซิงเกิลของผมต่างๆ ก็เดี๋ยวหลังข้ามฟ้าเดี๋ยวก็จะจะเริ่มทำอัลบั้มแล้วด้วยครับ ใช่ทำอัลบั้มจริงจัง แล้วก็ปลายปีนี้มีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่สำคัญมากๆ ก็คือเป็น ภาพยนตร์ที่ผมเล่นกับเอ่อทาง จี ดี เอช นะครับ ใช่ก็ เอ่อถ้าจะไม่ผิดน่าจะ เข้าโรงวันที่ สิบ ธันวา น่าจะใช่นะครับ ช่วงปลายปีถ้าเกิดว่าคลาดเคลื่อนยังไงก็ขอโทษด้วยแต่อยู่ประมาณช่วงนั้นแหละครับ
อันนี้ถ่ายทำเสร็จหรือยังหรือว่ายังอยู่ในขั้นตอนการทำงานอยู่
ยังถ่ายอยู่ครับใช่เราปิดเทอมไปหนึ่งเดือนด้วยเอ่อขั้นตอนของของหนังนะครับใช่
ยังถ่ายอยู่ อ่า
ปิดวะปิดเทอมก็คือพักพักการถ่ายทำไปประมาณเดือนกว่าๆเพื่อมีเหตุผลอยู่ทุกคนจะรู้ว่าทำไมเราถึงต้องปิดเทอมแต่ตอนนี้กลับมาเปิดเทอมแล้วใช่
ไอเรื่องหนึ่งคอนเสิร์ตเดี๋ยวที่สิงคโปร์เพิ่งประกาศ
ตัวคอนเสิร์ต
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวจะมีเอ่อทัวร์คอนเสิร์ตหลายที่เลยหลังจากนี้นะครับก็ เป็นคอนเสิร์ต Dreamcatcher ที่จัดไปเมื่อสิงหาปีที่แล้วครับคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกอย่างเต็มตัวของผมที่ไทยนะครับแต่ว่าได้ไปที่ญี่ปุ่นมาแล้วแหละครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะเริ่มไปทัวร์ตามเอ่อต่างประเทศแล้วหลายๆที่เลยแล้วก็ไม่ได้ไปแค่ที่เดียวด้วยไปแบบ
อ่ะ หลายที่ใช่ไหม
หลายที่เลยแหละครับ
อันนี้ฉายเดี่ยวคนเดียวไปครับหรือว่ามีเพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จะ
อ๋อไปคนเดียวครับเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว
หลายนี่คืออะไร
เหงาแย่
world tour เหรอ
เป็น World Tour ครับ
อุ้ย
กี่ประเทศประมาณประมาณคร่าวๆเลย
ตอนนี้ก็รู้ประมาณสี่ครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีเพิ่มอีกไหมครับ
สมมง global star
ไทย Global Rising Star
เออ
<laughs> รางวัลที่ได้รับจาก Nine Entertain วันก่อน
รวมๆแล้วน่าจะประมาณร้อยๆกว่าประเทศ
สมมงสมมงแล้วสมมงแล้ว
สมมงนะ
อ่าสมมงนะ
<laughs> ก็
กับ
Nine Entertain ให้มาแล้วเราก็ต้อง
ทำไม่ถึง
ก็ทำให้สมมง
<laughs> ทำให้สมกับรางวัลหน่อยครับ
เอ
หมายถึงว่าทางแถบแถบอื่น
อ
อ่ะ
ด้วยไหมยุโรปด้วยหรือว่าแค่
เขา global star แล้วไง
เอ่อทางยุโรปยังไม่ยังยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปก็อยากไปเพราะว่าไม่ได้ไปนานมากแล้วครับอืม
ต้องไปทุกที่
อ่ะโอกาสเนาะถ้ามีโอกาสจะไปเสิร์ตไหน
ถ้ามีโอกาสอยากไปอยากไปหาแฟนๆที่ฝั่งเอ่อยุโรปอเมริกาบ้างครับ
โอเค ขอบคุณนุนิว
ขอบคุณครับ